บอลมึงไล่ตรงนี้นะบอลนะ การกีฬาแห่งประเทศไทย สี่ทีมสุดท้ายที่กูซื้อมาทั้งชีวิตเลยนะ ซื้อมาเพื่อที่จะคัดแล้วก็สอนนักเรียนนะ สอนนักเรียนนะแล้วเวลาเวลา เวลาให้แกแกะ แกะไอ้พวกเวลารับเวลาอะไรน่ะแล้วนี้จะได้ภาพออกมาดีๆคาเมล่าหนึ่งพันตัวก็มีนะกฤติกานะนนทบุรีนะ เอาดีๆหน่อยนะกฤติกานะ ที่อบรมกูอยู่นนทบุรีเนี่ย กูไม่ได้ขู่นะกูบอกไว้ก่อนนะ ถ้าถ้ามั่นใจแล้วปล่อยคิวนะ สิ้นปีนี้นะ กูไม่ต่อยกับใครนะ นะตัวใหญ่กูชอบอยู่นะประเภทเตะนะเข้าใจหรือเปล่าหรืออยากอยากจะลองไหมวิโรจน์ ที่ว่าเป็นผอชลอฮะ ฮะขนาดคำตันยังไม่กล้าต่อยกับกูนะผอชลอตัวใหญ่ๆอยู่ที่รอจออุดรธานี หรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อยากอยากจะต่อยกับกู ตัวใหญ่อะเข้าใจหรือเปล่ายอแสงเกตุลุนน่ะ ฮะ อยากจะต่อยกับกูหรือเปล่าบนเวทีสังเวียนเลือดน่ะเฮ้ย ฮะ แล้วก็หัวหน้าขาวที่ว่ามาวิ่งออกกำลังกายรอจอสกลนครน่ะฮะ ฮะ ฮะเอาคดีรัฐประหารหรือว่าเอาคดีทุบหัวเมีย ฮะ สองร้อยสี่สิบปีตรงจุดนี้เนี่ยฮะ เอาคดีอะไรเอายัดใส่กูยัดไว้ดีๆหน่อยนะเว้ย นะ นะเข้าใจหรือเปล่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กรจติวณิชแล้วก็ส่วนที่เหลือเข้าใจหรือเปล่านะ กูไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย